โหตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะคะเราไปเก็บเกาลัดมาไปเก็บมันมาถึงตอนนี้เนี่ยมาทำโซบะกันเดี๋ยวทำไปด้วยกันเลยดีกว่า
ครับ ดีเลย ได้นะครับวันนี้มีอาจารย์ด้วย
ให้ ใช่แล้ว ก็คือค่อยๆทำนะคะค่อยๆกรอบแป้งขึ้นมาอย่างนี้
อ่า
เห็นไหมเอาน้ำมาน้ำ
โอเคน้ำ
นะเอาน้ำมาค่อยๆหยอด
そのまま入れてください。
หยอดเลย
โอเค
เสร็จแล้วปุ๊บ
ちょっとかき混ぜる。
ขยำก่อน
そうです、そうです。
อ๋อขยำแป้ง ตอนนี้นะครับเหมือนจะเป็นการปั่นนะแบบเกลี่ยให้แป้งมันแบบร่วนๆออกมาคือมันเป็นแป้งที่มันเริ่มจะแบบจับตัวแล้วแต่ไม่เป็นก้อนมากอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเริ่มเข้าเนื้อแล้วนะ
ได้แล้วเนี่ย
นวดมาสักพักเลยนะ
จนเมื่อยแล้ว ได้ละいいですか
いいですよ。
はいได้แล้ว
はい。はい、ちょっとよろしいですか。ちょっと粉もらえますか。
はい
เอาอะไรเอาแป้ง
はい、すいません。
ผงมา
ผงแป้งนะครับ เอาแป้งลงแล้วก็กดให้มันแบนๆ
เหมือนทำปลาต้องโกขายเลยอะ
เนอะคล้ายๆคล้ายๆ แล้วก็โรยอีกข้างบน
これでね、
แล้วจากนั้นเอากระบองมา
เอาไม้มา
これで前をやって、
ไปข้างหน้าข้าง
ね、
ไปข้างหลัง
หลั
そしてまた向きを変えて。
ง ไปข้างหลัง หมุน
โอ้โหมืออาชีพไงนะเนี่ย
ข้างหน้าเดี๋ยวท่าดีนี่คุณป้าเขาขอตัวอยู่นี่เลยนะเป็นหนุ่มทำโซบะเลยนะ
อีก2 ปีกลับมาเจอกันนะเปิดร้านเลย
อ๋อ
นี่กว่าจะได้เส้นโซบะมานี่มันต้องมีแบบกระบวนการเนอะ บีออกใช่ไหม
เฉือนเข้าไปปุ๊บบีออก นี่
โอ้มันบางอย่างนี้เลยเหรอ
บาง
ได้จับมีดนะครับมีดวิเศษแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าจะตัดตรงหรือเปล่าเนี่ยแหละมา
ลอง
ทวบ
เอียง
โอ้ยอ๋อออกแล้วออกแล้วโอ้แต่ผมเส้นเป็นสปาเกตตี้เลยอะ
เอาบางๆหน่อยบางๆ
เอาเจ๊มาลองมา
มา นี่เส้นพาสต้า นี่หมี่เป๊าะ
<laughs>
และนี่เส้นขาด โอ้มันต้องชั้น
ดูสิ
เซนเซดูหนูนะ อีเดสะ ดี จานบอกสวย
โอ้
เส้นญี่ปุ่นมันจะมีตั้งแต่เล็กไปยันใหญ่
จ้ะ
เล็กสุดก็เป็นโซเมง
โซเมง
ต่อมาก็เป็นโซบะ
นี่คือโซบะใช่ไหมโอเค
ใช่ แล้วก็เป็นเส้นราเมน
ราเมงก็เหลืองเหลือง
ใช่แล้วก็เป็นเส้นอุด้ง
อุด้งให้เรากินกันที่บ้านเลยเส้นใหญ่ๆขาวๆนะครับ
ใช่ก็จะประมาณนี้นะเส้นหลักๆนะโอ้โซบะชัดๆ
แล้วนี่หั่นมาเป็นเส้นอะไรเนี่ย อ๋อใช่เหรอ โหสวยเลยเล็กเลย นะว่านะที่เขาแบบ ต้องให้เส้นขนาดเนี้ยเพราะเขาคิดมาแล้วว่าถ้าเกิดมันใหญ่กว่านี้มันอาจจะกินแล้วไม่อร่อยนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยแบบ ต้องไซส์ประมาณเนี้ยกำลังดีที่สุดเนาะ
เสร็จแล้วเซนเซ
โอ้โห สวยอะทำได้ไงอะ
お疲れ様でした。お疲れ様。
โอ้ทำได้ไงอะ
อ๋อ
はい、じゃあこれからね、茹でますのでね、あちらの方お持ちしますので。
はいเซนเซบอกว่าเดี๋ยวไปลวกให้รอตรงนี้แป๊บหนึ่ง
จ้ะ ลูกก็กินได้แล้วอะเลย โอ้
มาแล้
เอ้
ว
はい、皆さんが頑張って作ったお蕎麦ですよ。
ย
は
はい、どうぞ
อาริกาโต
い
取ってください。
どうざいます
はい、どうぞ。
โอ้
อันนี้ก็คือฝีมือโซบะของพวกเรานั่นเอง
น่ากินเหมือนกันนะ
ใช่
ถึงว่ามันจะไม่เล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็เถอะ
อะไรใหญ่ชัด
<laughs> ชิมดีกว่าฝีมือตัวเองด้วย
ๆได้
มาลองกัน เออ ถ้าไหนอร่อยของน้า
โยจ้าเส้นใหญ่เนี่ยของแกแน่ๆ
อ้ โอ้โห เหนียวนุ่ม
ก็หนุบๆอยู่เนาะ ฝีมือไม่แพ้ร้านข้างนอกอะบอกเลย
ใช่
หั่นเส้นดีกว่านี้นี่เปิดขายได้แล้วอะ
อืม
はい、お待ちどうさま。
ใช่
栗ね、栗。
คุริก็คือเกาลัด <laughs>
芋、美味しいよ、美味しいよ。<laughs> かわいい、美味しいよ。
คุณลุงยังตามมาว่าหนูนะ
อืม
อันนี้คือผลพวงจากอันที่เราไปเก็บมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเกาลัด ไม่ว่าจะเป็นมัน
อืมอร่อย
อันนี้เนี่ยที่อุ้มเลือกไว้เนี่ยถือว่าเป็น1คอร์สครึ่งวันได้เลยนะเพื่อนๆ
อืม
ให้เก็บเกาลัด ให้ขุดมัน แล้วก็ให้ทำโซบะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอาทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็นข้าวกลางวันได้
จ้ะ ดีนะฮะก็ลองเลือกดูผมว่าถ้าเลือกแบบนี้มันครบเลยเพราะว่ามันกินได้ทั้งอาหารหลักได้ทั้งของกินเล่นได้ทั้งแบบของหวานด้วยเนาะ
ใช่ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ พักโรงแรมเดียวกับเรานะ
ครับ
บอกคุณลุงเขาได้เลย ไม่เสียค่าเข้าเสียแต่ค่าทำอย่างเดียว
ใช่ดีมาก
รีบกินเร็ว เดี๋ยวได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว กลับบ้านได้แล้ว
เอ้ากำลังเพลินเลยหมดแล้วเหรอ
โอ้โห นี่แกอยู่กี่วันแล้วเนี่ย
โห
หลายวันแล้วหมดเวลาแกแล้วนี่ผู้ชายรอคิวฉันเยอะ
โห
ตาคนอื่นบ้าง
แหมได้แล้วทิ้งนั่นเนี่ย ดีเลย
เบื่อแล้ว ถึงเวลากลับบ้านแล้
ครับผม
ว จากตรงนี้นะคะอยู่สถานีชิชิบุ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปลงที่คุมากายะ
ครับผม จ้ะ
แล้วก็จะเปลี่ยนสายนะคะ เป็นสายที่ชื่อว่าทาคาซากิไลน์ไปลงที่สถานีโตเกียว
จ้ะ
เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะได้จำง่ายๆไป
โอเคครับไปเดินทางกันเถอะ
ตอนนี้นะคะจากเมืองชิชิบุเนี่ยเรานั่งรถไฟมาลงที่โตเกียวและอีกแค่หนึ่ง
ครับ
step เท่านั้นคือจากที่นี่ไปที่นาริตะไป นาริตะ
ไป
สำหรับวันนี้นะคะอุ้มก็ต้องขอปิดทริปเที่ยวคันโตไว้ตรงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวพอไปที่สนามบินแล้วเนี่ยอาจจะคนเยอะวุ่นวาย
ครับ ครับ ใช่แล้วทริปนี้สนุกมากเลยนะครับทั้งที่นิกาตะนะฮะผ่านมากุมมะมาไซตามะทุกที่เนี่ยมีเรื่องราวให้น่าติดตามแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจและการเปลี่ยนเมืองแต่ละครั้งนะครับก็มีกิจกรรมหรือว่ามีอะไรที่แบบว่ามันต่อเนื่องสนุกสนุกมาก
เดี๋ยวจากเนี้ยขึ้นรถไฟไปที่นาริตะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ดูเราชอบอยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามเนี่ยโรงแรมที่พักสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Japan Holiday เขาได้เลยค่ะ
สำหรับใครอยากดูย้อนหลังนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ YouTube Channel ของ JapanX TV Official นะฮะดูได้กี่ครั้งก็ได้เลย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เจอกันครับ
ต่อรถ
ไป กลับบ้าน
ไปนาริตะ